欢迎来到中文课วิชาภาษาจีน小学三年级ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยในเรื่องการบ้าน สามารถสแกน คิว อาร์ Code สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 今天我们还是在第二课วันนี้เราก็ยังอยู่กันในบทที่สองนะคะ反义词ก็คือคำตรงกันข้ามนั่นเองค่ะ今天我们来复习生词和句子วันนี้พวกเรามาทบทวนคำศัพท์และประโยคกันนะคะ同学们准备好了吗เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย如果准备好了我们去看下面的生词吧ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำศัพท์ข้างล่างกันค่ะ慢摸安慢四声慢慢แปลว่าช้านะคะคำตรงกันข้ามของคำว่าช้าคือคำว่าเร็วนะคะอ่ะ同学们跟老师一起读อ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ快快科乌埃快四声快แปลว่าเร็วนะคะอ่ะ好了我们去看句子เดี๋ยวเราไปดูประโยคกันนะคะ下面我们去回答问题吧ต่อไปนะคะเราไปตอบคำถามกันเถอะค่ะ妈妈做得很快妈妈做得很快แปลว่าอะไรเอ่ย同学们想一想เด็กๆลองทายกันดูนะคะ答案是คำตอบคือแม่ทำได้เร็วมากนั่นเองค่ะ谁答对了呢ใครตอบถูกบ้างคะ妹妹做得很慢妹妹做得很慢แปลว่าอะไรคะพี่สาวทำได้ช้ามาก谁答对了举手ใครตอบถูกแล้วยกมือขึ้นค่ะ接下来ต่อไปนะคะหาคำศัพท์ภาษาจีนที่ตรงกับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ图中是什么生词呢จากรูปคือคำศัพท์คำว่าอะไรคะ 答案是คำตอบคือ第三个คำที่สามค่ะ 旧旧同学们答对了吗เด็กๆตอบถูกไหมเอ่ย แปลว่า เก่านั่นเองค่ะ图中警察在做什么呢จากรูปตำรวจกำลังทำอะไรเอ่ย同学们猜一猜吧เด็กๆลองทายดูนะคะ ว่าเป็นคำศัพท์คำไหนเอ่ย是哪一个生词呢答案是คำตอบคือ第一个อันที่หนึ่งค่ะ坏坏แปลว่า ไม่ดีนั่นเองค่ะ图中好漂亮哦รูปนี้สวยมากเลยค่ะ同学们这是什么生词呢นี่คือคำศัพท์คำไหนเอ่ย答案是第二คำตอบคืออันที่สองนะคะคำนี้อ่านว่า ซิน ซิน แปลว่า ใหม่นั่นเอง这小女孩在做什么呢？她长得怎么样呢？เด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอะไรเอ่ย แล้วรูปร่างเขาเป็นยังไงเอ่ย同学们猜一猜这是什么生词呢เด็กๆลองทายดูค่ะ คำศัพท์นี้คือคำว่าอะไร答案是คำตอบคือ第三个คำที่สามนะคะ คำนี้อ่านว่า瘦瘦แปลว่า ผอมนั่นเองค่ะ谁答对了呢ใครตอบถูกบ้างเอ่ย开科ไอ开一声开คายก็แปลว่า เปิดนั่นเองค่ะ อ่า คำว่าเปิดตรงข้ามกับคำว่าอะไรเอ่ย ปิดนั่นเองนะคะอ่ะจงเหวินซัวภาษาจีนเราก็จะต้องพูดว่า กวน กวน เกออูอานกวน อีเชิงกวน กวนก็แปลว่า ปิดนั่นเองค่ะ ป้าปะ开门ป้าปะ开门แปลว่าอะไรเอ่ย答案是第一คำตอบคืออันที่หนึ่งนะคะ พ่อเปิดประตูนะคะ同学们答对了吗เด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย弟弟关门弟弟关门แปลว่าอะไรเอ่ย 答案是第二个คำตอบคืออันที่สองนั่นเองค่ะ น้องชายปิดประตูค่ะ 图中这小男孩长得怎么样呢？จากรูปเด็กคนนี้รูปร่างเป็นยังไงคะ แล้วคำศัพท์จะเป็นคำไหนเอ่ย是哪一个生词呢？答案是第二个คำตอบคืออันที่สองนะคะ 胖胖แปลว่า อ้วนนั่นเองค่ะ图中他的长相怎么样呢？จากรูปภายนอกเขาดูเป็นคนยังไงเอ่ย这三个生词是哪一个呢？สามคำนี้คือคำศัพท์คำไหนเอ่ย答案是第一个คำตอบคืออันที่หนึ่งนะคะ坏坏แปลว่า ไม่ดีนั่นเองค่ะ谁都答对了呢ใครตอบถูกทั้งหมดบ้างเอ่ย同学们真棒เยี่ยมมากเลยค่ะ今天没有作业แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แต่เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ同学们别忘了回去复习哦。
今天时间到了 วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ老师要跟你们说再见了老师ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ我们下个星期见吧เราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย。